สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น Roblox อีกนะคะ ก็อันนี้เป็น EP ที่ 7 แล้วเนาะ หลังจากที่คือลง EP ที่ 6 ไปเนาะ ก็จะมาเล่น EP 7 ต่อเลย เราโหลดไป โอเคได้แล้ว อาจจะได้ยินเสียงอะไรแทรกเข้าหน่อยเนาะทุกคนเพราะว่า เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานของแม่นะคะ ก็เลย เหนื่อยก็กลับมาถึงบ้านเนาะแม่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบนอกจาก ปลูกต้นไม้อย่างเดียวนะ ก็โอเคค่ะทุกคนเราก็มาเล่นกันเลย แต่ map วันนี้ที่เราจะเล่นจะเป็น map ไหนดีทุกคน เป็น map Eclipse Siren อันนี้นะคะ มาช่วยกันลุ้นว่าเราจะเล่นผ่านไหมเนาะ บ้าง หามือนี่ใครมาเล่งเครื่องโอ้ยเนาะ แถวบ้านเราก็แบบก็มีวัยรุ่นเยอะอยู่นะแบบ ไม่ใช่อายุเท่าๆเราหรอกก็เป็นพวกแบบ รุ่นพี่กว่าเราเยอะหลายเท่าเลย ก็ บางทีก็แว้นมาเบิ้ลเครื่องบ้างอะไรบ้างนี่แบบโอ้โห อีแม่จะถ้าจะเบิ้ลเครื่องขนาดนี้ ไปลงสนามแข่งเลยดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้เกิดมามีคนเยอะมาก เรา จะเก็บฟักทองด้วยไหมเอ้ยตกใจ ตกใจตรงเนี้ยโอเคทุกคนเข้าไปเลย มากันที่แมปแรกด่านแรกเลยเนาะทุกคน อ๋อนี่ไงฟักทอง แมปนี้ก็คือกระโดดแบบง่ายๆอย่างเดียวชิวๆมาก แมปนี้ก็อันนะ ขึ้นไปยืนบนนั้นก็คือกระโดดมาได้เนาะวิธีคนโกงนะทุกคน อันนี้กระโดดไปธรรมดาเลยจะไม่มีทางไหนให้เหยียบ เนาะ โอเคกระโดดลงไป <laughs> ตอนนี้ก็คือมาด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยด่านที่3เพราะเมื่อกี้ด่านที่2เนาะ อันนี้ก็วิ่งไปเก็บฟักทองแล้วก็วิ่งเลยทุกคนวิ่ง เพราะมันจะมีไอ้นี่มันตามมานั่นไง วิ่งเลยครับวัยรุ่นวิ่งวิ่งวิ่งอย่าไปนะครับ วัยรุ่นมากทุกคนคือจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยรอดรอดโอเคลงไป เยี่ยมเลย แบบตอนนี้เราก็มา ด่านที่4แล้วนะฮะ กระโดดไปเรื่อยๆเลย ไอ้เนี่ยต้องระวังนะมันจะหุบลงเว้ยเราต้องรีบกระโดด นะ และสักพักผ่านไปมันก็จะหุบลง ใช่ไหม ไงตอนนี้มันยังไม่หุบลงนะทุกคน นั่นไงหุบลงแล้ว ก็ต้องระวังด่านนี้ให้ดี ต่อกันที่ด่านนี้อ้าย <laughs> ลืมไปมันต้องรอจังหวะตอนที่มันโยกมาก่อน sorry ถือกันโอ้มันโยกแรงกันนะเนี่ยอีบ้า โอเคอันนี้ก็กระโดดไปเลย บางทีเราอาจจะพูดแบบติดขัดหรือพูด แบบผิดบ้างเป็นบางคำเนาะก็ สงสัยติดตลกกันไปหน่อยนะครับนอนๆก็ขึ้นไปเลย โอ้ อันนี้มันจะออกมาไหม ลุ้นมากโอเค ด่านนี้ก็ อัดคลิปอยู่ แป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ด่านที่5แล้วนะ โอ้ ด่านนี้นี่สิ เครื่องแหลกกันทีเดียว ด่านนี้น้องซอมบี้เหรอ ไม่ใช่น้องแล้วแหละ น่าจะเป็นแบบพี่ซอมบี้มากกว่า โอ้ย เราห้ามโดนมาเลยนะเนี่ย โอ้ เกือบเกือบเกือบ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาด่านซอมบี้ด่านที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ น่าจะด่านที่8แล้วแหละมั้ง ช่างมันอะไม่ได้สนอะไรแล้ว โอเคทุกคน โอ้ เครื่องแหลกมาก เครื่องแหลกตอนนี้ โอเค ผ่านมาได้แล้ว ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็จะเป็นด่านนี้เลย โอ้โห โอเคไปเลย กระโดด ต่อไปด่านข้างหน้านั้นก็คือแบบจะต้องกระโดดขึ้นเตียงอย่างเดียว เพราะมันจะมานะจ๊ะ โอเค ผ่านมาไงมา โอเค มันไม่มาแล้วทุกคน โอเค ไปเลย ไปเลย ฮิว อ๋อ มาถึงด่านนี้แล้ว ไวมาก เราจะเล่นให้จบนะคะ แบบนี้ ไม่รู้ว่าจะจบง่ายหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาดัน มันดันตกอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราจะต้องใจเย็นๆเข้าไว้ โอเค เฮ้ย ลุ้นมาก เฮ้ย อย่าตกนะ โอเค มาได้แล้วทุกคน แล้วเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเลย โห แบบ บอกเลยว่า <laughs> ลุ้นมากว่าจะตกไหมเนี่ย ทุกคนถ้าทุกคนไม่ชอบเสียงเราก็อย่าโฟกัสเสียงนะ ก็แค่ดูคลิปก็พอเนาะ แค่นั้นก็จบ เฮ้ย อ๋อ นั่นได้ละ โอ้ ด่านนี้บอกเลยว่าสบายมาก เก็บอันนี้มาก่อนเลย ใส่หมวก ทุกคนถ้าใครที่ยังแบบงงว่าด่านนี้มันต้องขุดไปทางไหน ขุดตามเรามาเลย ขุดไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเจอตรงตัว X เนี่ยห้ามขุดเด็ดขาด ให้มาทางนี้ ขุดไปเรื่อยๆ กลับมาทางนี้ฮะ ขุดตามเรามาเลย แล้วก็เลาะตรงริมๆนี้ไป อันนี้ก็ห้ามขุดนะ นี่เลาะตามริมนี้ไปเลย พอเจอช่วงริมนี้แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะทุกคน พอเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเจอ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้อีก เลาะไปเลาะไป นี่ไงเจอแล้ว โดยที่ไม่ต้องหาแบบยุ่งยากเลย ด่านนี้ให้เรากดรีเซ็ตตัวเอานะทุกคน เราจะใช้วิธีนี้เป็นแบบทำให้มันติดบั๊กอะเนาะ พอมันติดบั๊กแล้วเราก็จะไปได้ง่ายๆ สบายๆนี่เลย อื้อหือ ชิวๆเลยทุกคน บอกเลยว่าวิธีนี้ง่ายมาก คืออันดับแรกเลยแค่แบบพอมันเริ่มมาถึงไอ้ตรงโต๊ะฟักทองตรงนั้นเนาะ ก็ให้เราเนี่ยแบบ กำลังกดกำลังจะ reset ตัวอ่ะ พอมันไม่ต้องมาถึงให้มัน ไม่ต้องให้มันเข้ามาใกล้มากเนาะทุกคนก็ประมาณนั้นแหละ ก็แบบกด reset ตัวเลย มันก็จะมีไอ้ สีส้มๆอะไรขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นอันนั้นเป็นลาย น้ำของมันแหละมั้งนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันพูดไม่ถูก นั่นแหละพอมันเข้ามาแล้วก็ reset ตัวเลย มันก็จะติด bug ตามที่เห็นเลย อันนี้ก็เก็บของสีรออะไร เก็บ ก็รีบออกรีบออกเอ้ยติด แล้วมันก็จะมา นั่นเองนะ อันนี้ให้เรารีบวิ่งมาที่ประตูแล้วก็ไปเลยนะทุกคน เย่มาแล้วมาแล้วอู้ไหลมาแรงเกิน โอเคทุกคนแล้วเราก็ เก็บฟักทองบ้างไม่เก็บบ้างเนาะช่างมัน โอ้มาที่ด่านนี้ easy กระโดดห้ามโดนเลเซอร์เด็ดขาด ห้ามโดนนะ ด่านนี้แหละทุกคนบอกเลยว่า สู่ขิดแน่นอนจ้ะอีแม่ ตายเฉยเลย ไม่เป็นไร โอ้ยบ้างเนอนี่ เสียงหมาเห่าก็คือเสียงหมาเห่าเนาะ รำคาญ <laughs> เกลียดเสียงหมาเห่ามากเลย มันชอบเห่ากันทุกทีเลย ทุกคนทำไมเราไม่มีปุ่มกระโดดขึ้น โอเค ด่านนี้ยอมตายดีกว่า ไม่เป็นไรเริ่มใหม่เนาะทุกคน เราต้องมีสติต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ โอเคฮะ แล้วเราก็ วิ่งเลยวิ่งไปเลย โอเค ตายอีกแล้วมันยากอ่ะด่านเนี้ย ยังไงดี ไม่สิเราจะต้องไม่ท้อนะทุกคนสำหรับใครที่ท้อกับด่านนี้ก็ ระเบิดอารมณ์ตัวเองเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็แบบพยายามเข้าไว้ เนี่ยเราเกลียดตอนที่แบบมันโดนสลามอะแล้วมันจะยากเว้ย ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วโอเค ด่านนี้บอกเลยว่า easy เราจะต้องล่อให้มันมา โอเคมันมาแล้วก็รีบหันกลับเลยทุกคน มารอ กดปุ่มอันนี้ โอเคช็อต แล้วก็รอให้ไฟฟ้ามันหยุดก่อนแล้วก็ไปเลย อันนี้ก็คือด่านที่เพิ่งผ่านมานะบอกเลยว่ายากเกินจะยากไปไหน โอเค ทุกคนเราก็จะผ่านแล้ว อันนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายที่เราเล่นกันมาทั้งคลิปนี้นะ โอเคกดเลย รถไฟก็จะมานะฮะ รถไฟฟ้ารถใต้ดินเนาะ ไปเลย โอ้โหผ่านสักทีทุกคน บอกเลยว่าแมปนี้แบบกว่าจะเล่นผ่านได้แต่ละทีเนาะ เคียวทำไมตัวเราเลื่อนล่ะ แปลกๆ นี่ทุกคนเราผ่านแล้วดีใจมาก เย้โอออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โห ต้นไม้แบบแบรนด์ตะแลแต่ <laughs> เฮ้ยเราใกล้จะตกแล้ว ตรงจุดนั่นแหละที่เราจะตกลงไป เตรียม ว้าเย้เย้เย้โอ้โอ้โอ้ใจเย็น โอ้โห ตกกระเด็นเลย เป็นไงล่ะ วิ่งไปเรื่อยๆเลยฮะ นั่นไงจุดเส้นชัยที่แท้ทรู วิ่งไปเลยทุกคนโอ้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปข้างในแป๊บนึง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะทุกคน แล้วก็ไปกดติดตามในช่อง TikTok เราด้วยนะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็น้อยๆอยู่แต่ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แบบจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย